สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวมหัศจรรย์ของหลวงปู่ชอบฐานสโมอีกครั้งนะครับ นี่เป็นตอนที่ทรงคุณค่ามากครับ เรื่ององค์ท่านหลวงปู่มั่นโปรดพญานาคมิจฉาทิฏฐิ ที่ท่านหลวงปู่ชอบได้อยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วยนั้น แสดงให้เห็นทั้งบารมีธรรมของหลวงปู่มั่น และความเป็นสานุศิษย์ผู้คอยเรียนรู้และเฝ้าสังเกตของหลวงปู่ชอบ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับพญานาคมลินทนาคราชก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นบันทึกจากหนังสือชีวประวัติ พญานาคมลินทนาคราช ระหว่างตำนาน พุทธศรัทธา และการโปรดของพระอริยสงฆ์ในวรรณกรรมและชีวประวัติพระอริยสงฆ์สายกรรมฐานของไทย พญานาคไม่เคยเป็นเพียงสิ่งเร้นลับที่อยู่ไกลตัว แต่กลับปรากฏเป็นตัวละครสำคัญที่สะท้อนทั้งพลัง ธรรม และการกลับใจได้ของสัตว์ผู้มีกำลัง บทหนึ่งที่โดดเด่นคือ เรื่องราวของพญานาคผู้เรียกว่ามลินทนาคราช หรือบางแหล่งสะกดใกล้เคียงกับมุชชืนทนาคราช หรือมุชลิน ซึ่งปรากฏในบันทึกเกี่ยวกับการเดินธุดงค์และการโปรดขององค์หลวงปู่มั่นภูริตโต และยังถูกบันทึกไว้ในชีวประวัติของหลวงปู่ชอบ ฐานสโมด้วยน้ำเสียงของศรัทธาและอธิบายเชิงพุทธศิลธรรม การกล่าวถึงชื่อพญานาคมลินทนาคราช ในเชิงตำนานพุทธประวัติ การกล่าวถึงชื่อ มีลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์ ไม่คงที่ว่ามลินทะกับมุชลินเป็นองค์เดียวกันหรือเป็นนาคต่างองค์ แต่ภายในหนังสือชีวประวัติ ของหลวงปู่ชอบมักถูกเล่าเป็นสัญลักษณ์ของมิจฉาทิฏฐิ ที่ตามระยะทางมักมีการใช้กำลังข่มขู่และสร้างความเดือดร้อน แต่เพื่อให้หมายเป็นธรรม พระอริยสงฆ์ต้องเรียกใช้วิธีการโปรด เพื่อนำมาสู่การสำนึกผิดและการกลับใจ ในบทนี้มลินทนาคราชมีลักษณะที่ต่างไปจากมุชลิน ซึ่งถวายการอารักขาพระองค์ท่านโดยวาจาในท้องถิ่นที่คายพิษใส่บึงน้ำที่พระสงฆ์มาพำนัก มลินทะหวาดกลัวว่าจะถูกขับไล่หรือถูกแย่งที่ จึงเลือกวิธีทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นทางอ้อม แต่เมื่อองค์หลวงปู่มั่นเห็นว่ามานะทิฏฐิของพญานาคนั้นอ่อนลงพอที่จะโปรดได้ ท่านก็เรียกให้พญานาคแสดงตัวและเทศนาอบรมด้วยธรรมะจนเกิดการสำนึกผิด พญานาคถอนพิษคืนสู่บึงและปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ เรื่องนี้ถูกถ่ายทอดในรูปแบบบันทึกเชิงชีวประวัติและเรื่องเล่าปากต่อปาก ซึ่งพบได้ในหนังสือของวัดและบทความออนไลน์หลายฉบับ ซึ่งมักเล่าในมุมของศรัทธาและบทเรียนเชิงศีลธรรมมากกว่าการตีความเชิงประวัติศาสตร์ นอกจากบทสนทนาธรรมแล้ว เรื่องราวมักเพิ่มองค์ประกอบของฤทธิ์เช่นการทิ้งรอยกว้างเท่าต้นตาลเป็นทางยาวกว่า100 เมตร ซึ่งพญานาคแสดงให้เป็นหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของภูมิพิเศษ บันทึกเช่นนี้มีน้ำเสียงของนิทานศรัทธาและความประจักษ์ที่มักกระตุ้นให้ผู้ศรัทธาออกตามดูกันเป็นพยาน บริบทเชิงศีลธรรมของเหตุการณ์นี้มีความชัดเจน ผู้เล่าภาคเพียรชูให้เห็นว่าฤทธิ์หรือพลังอย่างเดียวไม่อาจเทียบได้กับอำนาจของธรรมะที่สามารถเปลี่ยนใจได้ หลวงปู่มั่นในฐานะอริยสงฆ์จึงทำหน้าที่โปรด คือการใช้การเทศนาให้พญานาคสำนึก ซึ่งเป็นธีมซ้ำๆในตำนานของพระอริยสงฆ์กับสัตว์เดรัจฉานที่มีกำลัง แสดงให้เห็นว่าเมตตาและปัญญาธรรมเป็นเครื่องมือหลักในการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากอวิชชาและมานะทิฏฐิ ตามการตีความของแหล่งชีวประวัติและบทความศรัทธาที่รวบรวมเรื่องเล่า
ระหว่างที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเดินธุดงค์ไปพักผ่อนบริเวณบึงน้ำแห่งหนึ่ง ท่านสังเกตเห็นพญานาคตนหนึ่งแอบซุ่มดูท่านอยู่ มานะทิฏฐิของพญานาคตนนี้เริ่มอ่อนลงพอที่จะโปรดได้ หลวงปู่มั่นจึงบอกให้พญานาคออกมาเผยตัว พญานาคเจ้าทิฏฐิแปลกใจมาก เพราะไม่เคยมีมนุษย์ใดรู้ว่าตนแอบอยู่ในวิมานบึงแห่งนี้ แต่เมื่อเห็นอำนาจธรรมของหลวงปู่มั่น พญานาคก็เกรงใจ จึงปรากฏกายเป็นชายหนุ่มอายุราว30 ปี องค์ท่านหลวงปู่มั่นถามพญานาคเจ้ามีชื่อว่าอะไร พญานาคตนนี้ตอบองค์ท่านว่า ข้าพเจ้าชื่อมลินทะนาคราช ใช่เจ้าหรือไม่ที่มาแผ่พังพานพ่นพิษใส่น้ำในบึงแห่งนี้ พญานาคมลินทะยอมรับว่าเขาเป็นผู้พ่นพิษใส่น้ำในบึงแห่งนี้จริง องค์ท่านถาม เพราะเหตุใดเจ้าถึงทำเช่นนี้ เขาตอบว่า เพราะพวกท่านเข้ามาในเขตหวงห้าม ข้าพเจ้าเกรงท่านจะมาข่มเหงแย่งชิงเอาสถานที่แห่งนี้ไปจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงคายพิษใส่น้ำไว้ เพื่อขับไล่พวกท่านทางอ้อมให้หนีไปจากที่นี่ องค์ท่านหลวงปู่มั่น จึงเทศนาแสดงธรรมอบรมพญานาคมลินทะผู้หลงผิดให้สำนึกในบาป สิ่งที่เจ้าได้กระทำลงไปนั้น มันไม่เกิดประโยชน์อะไรในทางดีงามแก่ตัวของเจ้าเลย การเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนทั้งกายและใจนั้น มันเป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตนเองเสียเปล่า ตนเองก็ใช่ว่าจะได้ดีมีงามอะไรในการกระทำแบบนี้ หนำซ้ำกับทำให้ตนเองนั้นตกต่ำเพราะบาปกรรมที่ตนเองได้กระทำลงไป การที่เจ้ามาเบียดเบียนสมณสงฆ์องค์เณรผู้มีศีลธรรมนั้น มันเป็นบาปกรรมที่หนัก สิ้นชาติขาดภพจากนี้ไป แล้วตัวเจ้าก็จะตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกับเขาง่ายๆ เพราะผลจากบาปที่ตนเองได้เบียดเบียนสมณสงฆ์องค์เณรผู้ทรงศีลธรรม
ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิ เป็นภูมิที่ไม่เคยให้ความสุขกับสัตว์โลกหน้าไหนเลย ผู้ที่อยู่ในภูมินี้ จะหาความสุขแม้เพียงเสี้ยวเวลาก็หาไม่เจอ มีแต่ระงมจมทุกข์จนกว่าจะสิ้นเวรกรรม จะพ้นได้เมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับกรรมหนักเบาที่สัตว์โลกผู้นั้นสร้างขึ้นมา อัตภาพภพภูมิปัจจุบันของเจ้า ก็สูงส่งกว่าสัตว์นรกทั้งหลายอยู่แล้ว แก้วทิพย์คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่ทำให้จิตใจของตนเองเป็นสุขนั้นมีอยู่แล้ว ทำไมเจ้าจึงดิ้นรนขนเอาแก้วทุกข์ คือบาปกรรมเข้ามาเป็นฟืนไฟสุมใจของตนเองให้ทุกข์ทรมานมอหมอง พระสงฆ์เณรที่มาพักที่นี่ ท่านก็มิได้มีจิตคิดมุ่งร้ายหมายจะมาทำร้ายทำลายเจ้า พระเณรแต่ละองค์ที่มาพักอยู่ในสถานแห่งนี้ ต่างพากันมาปฏิบัติธรรม เพื่อหวังพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีพระเณรองค์ใดหรือแม้แต่อาตมา ก็ไม่ได้คิดจะมาเบียดเบียนทำให้เจ้าเกิดความลำบากยากใจ พวกเรามาที่นี่เพื่อปฏิบัติธรรม และสงเคราะห์สัตว์โลกทั้งหลายให้ได้รับความผาสุกโดยทั่วหน้า เจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่อาตมาและพระสงฆ์องค์เนียนพากันเดินทางมาโปรดด้วยความเมตตาธรรม เป็นวาสนาเจ้าแค่ไหนที่มีพระสงฆ์องค์สมณะ ท่านเดินทางมาโปรดถึงถิ่นที่ แทนที่เจ้าจะรับอวาสนาอันดีงามนี้มาเป็นมงคลประดับจิตใจของตนเอง กลับมาทำลายโอกาสอันดีงามนี้ของตนไปเสีย เจ้าไม่มีจิตคิดละอายใจในบาปที่ตนเองได้กระทำลงไปบ้างหรือ ให้เจ้าพิจารณาดูในสิ่งที่ตนเองกระทำลงไปนั้นว่าดีหรือไม่ดี อย่าเอาสติปัญญากิเลสมาเป็นผู้แนะแนวทางให้ตนเอง เพราะกิเลสมันไม่เคยอบรมสั่งสอนสัตว์โลกตัวไหนให้ได้รับความเจริญในธรรมอันผาสุก ให้เอาสติปัญญาธรรมมาเป็นผู้นำทางให้กับจิตใจ เจ้าจะได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำลงไปนั้นมันถูกหรือผิด
มลินทะนาคราชลงใจในธรรมที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นแสดง เขาสำนึกผิดคิดละอายใจในบาปกรรมที่ตนเองได้กระทำลงไป กราบขอขมาองค์ท่านหลวงปู่มั่น ด้วยเกรงในผลกรรมที่ตนเองได้กระทำกับองค์ท่าน และพระสงฆ์องค์เณร พญานาคมลินทะรับปากองค์ท่านหลวงปู่มั่น จะกู้คืนถอนพิษออกจากบึงน้ำเพื่อประโยชน์สุขของพระเณร และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยบริโภคน้ำในบึงหนองแห่งนี้ พญานาคมลินทะปวารณาตัวขอเป็นพุทธมามกกับองค์ท่านหลวงปู่มั่น ก่อนพญานาคมลินทะจะลาองค์ท่านหลวงปู่มั่นกลับวิมานเมืองของเขา องค์ท่านหลวงปู่มั่น ขอให้พญานาคมลินทะแสดงร่องรอยไว้ให้พระเณรผู้ตานอกใสตาในมัว ได้เห็นในฤทธานุภาพของพญานาค เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าภพภูมินี้มีอยู่จริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ มลินทะนาคราชจึงแสดงฤทธิ์ทิ้งรอยขนาดเท่าต้นตาล เป็นทางยาวกว่า100 เมตร จากที่พักขององค์ท่านหลวงปู่มั่น ผ่านทุ่งหญ้าไปทางทิศเหนือของบึงน้ำต้นหญ้าที่พญานาคมลินทะผ่านไปจะไหม้เกรียมเป็นทาง ไม่ต่างอะไรกับไฟเผา หรือเอายาฆ่าหญ้ามาพ่นฉีด
วันต่อมา องค์ท่านหลวงปู่มั่นบอกพระเณรว่า เมื่อคืนพญานาคในบึงแห่งนี้ขึ้นมาหาท่าน เขาถอนพิษในน้ำออกหมดแล้ว จากนี้พระเณรเราใช้น้ำในบึงแห่งนี้ได้ตามปกติ ก่อนกลับเขาทิ้งรอยไว้ให้ดู ใครไม่เคยเห็นฤทธิ์ของพญานาคก็ไปดูซะ พระเณรพากันไปดูรอยฤทธิ์ของพญานาคที่ทิ้งไว้ เป็นหลักฐานยืนยันในธรรมขององค์ท่านหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชอบท่านสังเกตรอยฤทธิ์ของพญานาคที่ทิ้งไว้ สัตว์เดรัจฉานต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งมดแมง เมื่อเห็นรอยนี้แล้ว จะไม่มีตัวไหนกล้าข้ามผ่าน พากันหลีกเว้นไปทางอื่นเสีย ท่านสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ เขาจะมีสัญชาตญาณหลบลี้หนีภัยได้ลึกล้ำกว่ามนุษย์เรา ท่านจึงไม่แปลกใจเลยว่า เวลามีเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ หมู่แมลงและสรรพสัตว์ เขาจะมีสัญชาตญาณลี้ภัยได้ดีกว่ามนุษย์ เพราะมนุษย์เราถือมานะว่าตนเองเหนือกว่าสัตว์อื่น จึงทำให้ประมาทชะล่าใจ พอเกิดเหตุเพศภัยขึ้นมา มนุษย์เราจึงตายกันเป็นเบื่อ เพราะความประมาทมัวเมา เรียนถามหลวงปู่ชอบว่า ได้ร่วมปราบพญานาคเจ้ามานะตนนี้กับองค์ท่านหลวงปู่มั่นหรือไม่ ท่านบอก เราไม่ได้ปราบมานะทิฏฐิพญานาคตนนี้ เรามีหน้าที่ช่วยท่านอาจารย์ใหญ่คุมพระเณร กับคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของพญานาคตนนี้ร่วมกับท่านเท่านั้น อาจารย์ใหญ่ท่านเป็นผู้ปราบมานะทิฏฐิพญานาคมลินทะ ด้วยธรรมฤทธิ์ขององค์ท่านเอง ในอดีต อาจารย์มั่นท่านเคยสงเคราะห์พญานาคมลินทะมาก่อน จึงปราบพยศพญานาคตนนี้ลงไปได้ อาจารย์ใหญ่ท่านเดินทางมาพักที่นี่เพื่อมาโปรดพญานาคมลินทะเป็นการเฉพาะ ชาติสุดท้ายที่องค์ท่านจะสงเคราะห์สหายเก่าของท่าน ให้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา พญานาคมลินทะนาคราช บทเรียนจากมานะทิฏฐิสู่การสำนึกผิด พญานาคมลินทะนาคราช เดิมเป็นพญานาคที่มีมานะทิฏฐิสูง หวงแหนถิ่นที่อยู่อาศัยของตน จึงเลือกใช้วิธีคายพิษลงในบึงน้ำเพื่อขับไล่พระสงฆ์และผู้ที่เข้ามาในเขตของตน การกระทำนี้เป็นตัวอย่างของอกุศลกรรม เพราะไม่เพียงสร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น แต่ยังทำร้ายตัวเองด้วย การเบียดเบียนผู้อื่นไม่เคยให้ผลดี แต่กลับเป็นบาปที่ทำให้จิตใจและชีวิตตกต่ำ เมื่อหลวงปู่มั่นได้เห็นพฤติกรรมนี้ ท่านจึงเทศนาอบรมด้วยธรรมเทศนาอันแยบคายและเมตตา ท่านชี้ให้พญานาคเข้าใจว่า การเบียดเบียนผู้อื่นนั้นจะนำไปสู่อบายภูมิ ซึ่งเป็นภูมิที่ไม่ให้ความสุขเลยแม้เพียงเสี้ยวเดียว และย้ำว่า การพบพระสงฆ์ผู้มีศีลธรรมในชีวิตนี้ เป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่ใช่ทุกผู้ใดจะได้พบ การได้ฟังธรรม การได้เห็นและเข้าใกล้พระรัตนตรัยเปรียบเสมือนแก้วทิพย์ที่สามารถนำใจไปสู่ความสุขสงบและการพ้นทุกข์ ด้วยพลังของธรรมฤทธิ์และเมตตาของหลวงปู่มั่น พญานาคมลินทะจึงสำนึกผิดและละความมานะทิฏฐิ ถอนพิษออกจากบึงน้ำคืนความสมดุลแก่ธรรมชาติและชีวิตสัตว์ทั้งหลาย พร้อมทั้งปวารณาตัวเป็นพุทธมามกะ เพื่อสร้างบุญกุศลและปฏิญาณตนว่าจะประพฤติธรรมเป็นหลัก ไม่เพียงเท่านั้น พญานาคยังแสดงฤทธิ์ทิ้งร่องรอยกว้างยาวกว่า 100 เมตรไว้เป็นหลักฐาน ให้พระเณรที่เห็นได้ยืนยันถึงพลังแห่งธรรมะ และความจริงของสิ่งที่ปรากฏ ทั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าการสำนึกผิดและเปลี่ยนแปลงตนเอง สามารถเกิดขึ้นได้แม้กับผู้ที่มีกำลังฤทธิ์มหาศาล หลวงปู่ชอบซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นได้สังเกตว่า แม้หมู่สัตว์เล็กใหญ่จะมีสัญชาตญาณหลบภัยดีกว่ามนุษย์ แต่มนุษย์มักประมาท เพราะถือว่าตนเหนือกว่า
สิ่งนี้ทำให้ท่านเห็นคุณค่าของการมีสติและการสังเกตการณ์ นอกจากนี้หลวงปู่ชอบยังย้ำว่า ตนเพียงผู้ช่วยและผู้สังเกตการณ์ไม่ใช่ผู้ปราบพญานาค แต่เป็นองค์หลวงปู่มั่น ผู้มีบุพกรรมและผูกพันกับพญานาคตนนี้จากอดีตชาติ จึงสามารถโปรดและเปลี่ยนใจพญานาคให้สำนึกได้สำเร็จ ข้อคิดสำคัญ อำนาจธรรมะเหนือฤทธิ์อำนาจใด ไม่ว่าผู้ใดจะมีกำลังหรือมีฤทธิ์แค่ไหน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยธรรมะและเมตตา ความเมตตาของพระอริยสงฆ์ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่มีกำลังมหาศาล ก็ยอมศิโรราบต่อคำเทศนาและความเมตตาของผู้มีศีล ความนอบน้อมและความถ่อมตน หลวงปู่ชอบแม้อยู่ร่วมเหตุการณ์สำคัญ กลับถ่อมตนว่าเพียงแค่เฝ้าสังเกตการณ์เป็นแบบอย่างของการรู้หน้าที่ตนเอง และไม่ยึดติดในฤทธิ์หรือความสามารถ เรื่องราวของพญานาคมลินทะนาคราช จึงไม่ใช่เพียงนิทานฤทธิ์อันน่าตื่นตา แต่เป็นบทเรียนทางธรรมะชั้นสูง ที่สอนให้เราเข้าใจคุณค่าของความเมตตา การสำนึกผิด การละบาป และการเคารพผู้มีศีลสูงกว่า ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ ก็สามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตนเองได้เช่นเดียวกัน